เช้านี้แถวนี้อากาศหนาวมาก ประมาณตอนนี้สิบโมงก็น่าจะอยู่ประมาณสักสี่องศา ต้องเอาเด็กๆออกมาออกกำลังกายกัน นายะแต่งใส่เสื้อหนาวของพี่ชายนะคะ นายะคะ นายะ นายะคะ อืม เอ่อ พนักงานตัดหญ้าตัดแข่งขันมากครับ ตัดเพลินฮะตัดเพลิน ติดติดลมติดลมติดลมนิดนึง นายะคะนายะหันมามองหน้าแม่หน่อยแล้ว